ภาคก่อน อ่า อันนี้ก็ ขอให้มีโชคมีลาภมันมันวันนี้แม่ ผักบุ้งของเรานะครับ ออก ไป รับงานนี่ มาแล้วนะครับดาราของเราลาดาช่อง เป็น ควานรูปหล่อกับช้าง ที่ สง่า อ่า แบบพูดยากเรียกเอิ้นเอิ้นยาก มาแล้วครับ ควันไหมควันมันมึน ครับลบเด้อลบเด้อ ลบลบสร้างหายได้นี่ <laughs> อ่า มาแล้วนะครับ นี่ ไปกับพี่เบาสุดหล่อของเรา มาหล่นเฮือเอียงไง เออเนาะมันยืดหางเดียวเนาะ
แม่อะไรคะ
โอ้ย
แม่ผักบุ้งเอาไป
ลืมแนมมงคล
อ๋อไปไปแห่งานใช่ไหม
อ่า
โอ้ไปแห่งาน
ไปแล้วนะครับนี่
ด้วยกันเลย แม่ผักบุ้ง รอดูแม่ผักบุ้งขึ้นรถนะคะ
สุดสวยของเรานะครับสุดสวยของเรา ไปกับสุดหล่อ เจ้าพ่อพายมงคล
เอ้ย อุ้ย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 ดูซิขึ้นง่ายไหม
นี่
ดูซิจะขึ้นง่ายไหม เอาก้าวขาขึ้นก้าวขา
อย่า ยังไม่พร้อม
เอาสองเนี่ยดมกลิ่นกันก่อนนะเขาใช่พักพวกเดียวกันไหม
ไป
เอานะโอ้ทำไมขึ้นง่ายจังเลยอ่ะ ง่ายมากเลยค่ะ
อืม
เรียบร้อยนะขึ้นรถง่ายมากเลยนะคะ เตรียมไปแห่งานที่ไหนนะเปล่า
สังฆะ สังฆะบ่
แห่งานที่ไหน
สีขอสีขอเออสีขอ แมน
สีขออ่ะเดินทางไปอำเภอศรีขอภูมินะคะ เขามีงาน
ออกพรรษา
วันออกพรรษานะคะนี่
นี่ครับควานสุดหล่อของเรากำลังมัดช้าง อืม นะ ก็ขอให้โชคให้มัน อืม คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีจ้า
เออเดวิเซอร์นี่
ไป คลิปสั้นๆพอ ไปออกเดินทางสายโยกของเรามา ขอให้โชคดี มีชัยควันมั้ง ไอ้ เมื่อแรกเจอกันนะสายโยกแม่พุ่งของเรา ขอให้มันมาเด้อล่ะ เนาะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน พี่น้องที่ญาติพี่น้องที่เป็น แฟนคลับของเราก็นี่เนาะสายโยก ขึ้นรถง่าย ไปแล้วตาหวานวิ่งตามด้วยก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน มีสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับสวัสดีครับ